สวัสดีครับ คุณเชื่อหรือไม่ครับว่านี่เป็นพระปิดตาพ่อท่านเอียดที่มีประสบการณ์มากมายเลยนะครับ ในแถบอำเภอบางกล่ำควนเนียงนะครับ อันนี้เป็นปิดตา ปิดตาหลวงพ่อเอียดเอียดต้มนะวัดบางกล่ำวัดชลธาราวาสนะครับ เนื้อโลหะนะครับ ปิดเขาเรียกว่าปิดตามหาอุดนะครับ อันนี้สวยเดิมๆอยู่อีก นี่ ครับตั้งอยู่หิ่งๆเลย จำนวนการสร้าง หลัก พันกว่าหรือสองพันสองพันกว่าสองพันสามไม่แน่ใจ อันนี้สร้าง ในวาระ ฉลองครบ อายุเก้าสิบปีของพระท่านต้มนะครับ เป็นเนื้อโลหะ นี่ครับ อันนี้พุทธคุณทางด้าน มหาอุดนะครับผม มหาอุดแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ นี่ครับ เดิมๆยิ่งๆเลยเนี่ย นี่ครับ พระสวยเดิมเลย ตก เลขเก้าศูนย์นะครับ พระปิดตามหาอุด พ่อท่านเอียดพ่อท่านต้ม บางคนก็เรียกว่าพ่อท่านเอียดต้ม แต่ผมเรียกว่าตาเจ้าต้มนะครับ อืมครับ สวยเดิมๆสวยมาก พระผิวพระผิวไม่ได้เปิดเลย ครับ ใครมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะครับมีมี ส่งรูปมาได้นะครับทักข้อความมา ผมรับเช่านะ ยินดีรับเช่านะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม สวัสดีครับขอบคุณครับผม